Hello, welcome to English by Chris, free online English lessons. สวัสดีครับคนไทยทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสอนตามหลักสูตรหนังสือของผมนะครับ 100 English Sentence Structures ก็คือ 100 โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษนะครับ เป็นหนังสือที่จะช่วยให้คุณแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง ตามหัวข้อนี้นะครับ More length จะช่วยให้คุณสามารถแต่งประโยคที่ยาวขึ้นนะครับ More substantial สามารถเป็นประโยคที่มีสาระมีเนื้อมากขึ้นนะครับ More complete เป็นประโยคที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็ถูกต้องตามหลักการไวยากรณ์นะครับ More natural สามารถช่วยให้คุณแต่งประโยคที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น และสุดท้ายนะครับคือ more fluency จะช่วยให้คุณสามารถมีความมั่นใจอย่างคล่องแคล่วในการใช้ภาษาอังกฤษนะครับ How to learn for free. Copy all content into a notebook. เราตั้งใจทำวิดีโอแบบนี้เพื่อช่วยคนไทยเรียนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพียงแค่ตั้งใจดูวิดีโอนี้ตั้งใจฟังแล้วก็พูดตามนะครับ และอย่าลืมที่จะจดเนื้อหาทั้งหมดไว้ในสมุดด้วยตัวเองนะครับ How to learn, support me, follow along with the book. แล้วก็สำหรับใครที่สนใจที่จะสนับสนุนอุดหนุนผมนะครับ สามารถเรียนพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ได้เลย เป็นหนังสือที่เข้าใจง่ายนะครับ จะมีประโยคตัวอย่าง 2 ประโยค แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้คุณฝึกแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจะมีคำเฉลยท้ายเล่มหนังสือเล่มนี้เหมือนกับเล่มอื่นๆของผมนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพากย์เสียงที่ผมอัดเสียงเองนะครับ ให้คุณฟังอ่านแล้วก็พูดตามนะครับ จะได้เสียงที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ถูกต้อง ส่วนหนังสือ 100 Sentence Structures 100 โครงสร้างประโยคสามารถสั่งซื้อแยกเล่มเป็นแค่เล่มเดียวนะครับ หรือจะซื้อเป็นหนึ่งในชุดก็แล้วแต่นะครับ ว่าอยากได้เป็นชุดใหญ่หรือชุดเล็กมากน้อยแค่ไหน ลองเข้าไปที่ WEBSITE englishbychris.com แล้วก็ไปที่ร้านค้า ลองดูรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อผ่าน WEBSITE นะครับ หรือจะสั่งซื้อโดยตรงกับแอดมิน @LINE ID @EnglishbyChris นะครับ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับ ที่สามารถสนับสนุนอุดหนุนผมนะครับ ด้วยการซื้อหนังสือของผมนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีวิธีอื่นที่คุณสามารถสนับสนุนผมนะครับ ก็ขอเชิญรับชมวิดีโอที่จะอธิบายรายละเอียดต่อไปนี้ และส่วนวิดีโอนี้ขอให้คุณตั้งใจเรียนนะครับ ตาม 100 โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษ 100 English Sentence Structures ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much. สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ แชร์ subscribe comment และถ้าคุณสนใจสมัครเป็นสมาชิกก็กดปุ่มสมัครข้างล่างวิดีโอนี้ก็ได้ครับ และสำหรับคนที่สนใจเรียนตัวต่อตัวก็ติดต่อผมได้ที่ @LINE ID @teacherchris สุดท้ายอย่าลืมที่จะเข้าไปใน WEBSITE englishbychris.com เพื่อดูรายละเอียดของออนไลน์คอร์สและหนังสือมากมายของผมนะครับ เอาล่ะ เราไปเรียนกันเถอะ Number 41 ในเวลาว่างของเขา เขาชอบออกกำลังกาย In his free time, he likes to exercise. In his free time, he likes to exercise.
ในเวลาว่างของฉัน ฉันชอบเล่นเปียโน In my free time, I like to play the piano. In my free time, I like to play the piano. Number 42. ฉันรู้สึกผ่อนคลายเมื่อดื่มกาแฟ I get relaxed when I drink coffee. I get relaxed when I drink coffee. เขารู้สึกอารมณ์เสียเมื่อคนพูดเสียงดัง He gets upset when people speak loudly. He gets upset when people speak loudly. Number 43. คุณพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก You are very good at speaking English. You are very good at speaking English. เขาทำอาหารเก่งมาก He is very good at cooking. He is very good at cooking. Number 44. ฉันยินดีที่จะช่วยคุณล้างรถของคุณ I'd be happy to help you wash your car. I'd be happy to help you wash your car. เขายินดีที่จะช่วยพวกเขาย้ายบ้าน He'd be happy to help them move house. He'd be happy to help them move house. Number 45. คุณเคยกินอันนี้ไหม Have you ever eaten this? Have you ever eaten this? เขาเคยมาที่นี่ไหม Has he ever been here? Has he ever been here? Number 46. ถ้าฝนตกฉันก็จะไม่ไปข้างนอก If it rains, then I won't go outside.
If it rains, then I won't go outside. ถ้าคุณทำมันพัง คุณก็จะต้องซื้ออันใหม่ If you break it, then you must buy another one. If you break it, then you must buy another one. Number 47. ฉันอยากพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษของฉัน I want to improve my English speaking skill. I want to improve my English speaking skill. เขาอยากพัฒนาทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ของเขา He wants to improve his computer skills. He wants to improve his computer skills. Number 48. ฉันเรียนภาษาอังกฤษบ่อยๆ จริงๆ แล้วฉันเรียนทุกๆวันเลย I often learn English. In fact, I learn every day. I often learn English. In fact, I learn every day. เขาเล่นฟุตบอลเก่ง จริงๆ แล้วเขาเล่นเก่งที่สุดเลย He is good at football. In fact, he's the best. He is good at football. In fact, he's the best. Number 49. คุณต้องตั้งใจเรียนเพื่อที่จะพูดภาษาอังกฤษเก่งได้ You need to study hard in order to speak English well. You need to study hard in order to speak English well. คุณควรเข้านอนเร็วๆ เพื่อที่จะนอนหลับเพียงพอได้ You should go to bed early in order to get enough sleep. You should go to bed early in order to get enough sleep.
Number 50 แทนที่จะดูหนังให้เราเล่นเกมดีกว่าไหม Instead of watching a movie, why don't we play a game? Instead of watching a movie, why don't we play a game? แทนที่คุณจะดื่มกาแฟ ให้คุณดื่มน้ำผลไม้ดีกว่าไหม Instead of drinking coffee, why don't you drink some juice? Instead of drinking coffee, why don't you drink some juice? ถ้าคุณชอบการสอนของผมในช่องนี้ และอยากจะช่วยสนับสนุน เพื่อผมจะได้ทำวิดีโอออกช่องนี้ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ขอเสนอวิธีทางต่างๆ ที่คุณสามารถช่วยสนับสนุนอุดหนุนผลงานของผมในช่องนี้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือกดไลค์ share subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษกับผมอย่างเป็นส่วนตัว ผมมีทางเลือกสองอย่างนะครับ อันแรกคือสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ สมาชิกจะได้สิทธิพิเศษเรียนผ่านวิดีโอไลฟ์สด ซึ่งสามารถดูย้อนหลังได้เสมอ พร้อมทำการบ้านส่งให้ผมตรวจและแก้ไข เพื่อช่วยให้คุณสามารถแต่งประโยคได้อย่างถูกต้อง แถมได้ฝึกการออกเสียงให้ผมฟังด้วย ผ่านคลิปเสียงที่คุณจะอ่านการบ้านทั้งหมดให้ผมฟัง สมัครเป็นสมาชิกง่ายมาก แค่กดปุ่มสมัครหรือ join ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับ หรือคุณอาจสนใจเรียนตัวต่อตัวกับผมเองนะครับ ผ่านการโทรออนไลน์ ถ้าคุณสนใจติดต่อผมได้ที่ @LINE ID @teacherchris นะครับ ต่อมาคือการเรียนด้วยตัวเองผ่านระบบคอร์สออนไลน์นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและลงเรียนส่วนหนึ่งได้ฟรีนะครับ เข้าไปที่ englishbychris.com นะครับ สุดท้ายผมได้ทำหนังสือมากมายครบทุกระดับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและดูตัวอย่างของหนังสือได้ทุกเล่มนะครับ เข้าไปที่ englishbychris.com นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนผมนะครับ Thank you very much.